สวัสดีนะครับผมอยู่กับ ผมคนเดิม แล้วเสียงเฮียอะไรเนี่ยไว้แม่งตังจังวะ เฮ้ย เอส ซี พี เอส ซี พี เอส ซี พี หลุด เอส ซี พี หลุดคอกอ่ะ เอส ซี พี หลุดคอก โอเค อันนี้อะไร Siren Head ตายไปซะ ปัง อ้ากดแล้วไหนทางออก เออ นี่ไง ต่อจากเมื่อกี้เลยนะเมื่อ ตอนเมื่อกี้ อะไรนะ เสียงดัง เสียงดังจังวะ ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ กระทูรูเหรอ โอ้ย โอ้ยแม่งชอบเอาแต่ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ออกมาวะเนี่ย ศูนย์สี่เก้า อย่าบอกนะว่าหลุดกล่องโอเคไม่หลุด เอ้ย ฆ่าเฮ้ย โอ้ไอตัวนี้เหรอหลุดคอก ได้ อันนี้ เก้าเก้าเก้า เอส ซี พี เก้าเก้าเก้า แปลว่าต้องโหดแน่เลย เออ เออ มันอาจจะแปลงร่างมาฆ่าเราก็ได้ ไปอยู่กับ เอส ซี พี ที่โหดที่สุดไปเก้าเก้าเก้า เฮ้ยออกไป ออกไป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  ออกไป ตะมุตะมิจังเลย อืม ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ โคตรหลอนเลย นี้โทรศัพท์ ติโทรศัพท์มันทำที่อะไรได้ กด กดแล้วไม่มีอะไร ผมเห็น
Security is the first step towards a safe
เสียงอะไรเนี่ย
environment. Stay secure. Stay vigilant.
เลโก้
Attention.
เลโก้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ
Doctor Maynard.
ยกเว้นสักจาก
Report to Administration's office.
เดินไปเหยียบมันอะ
All personnel. Report.
เอส ซี พี หนึ่งหนึ่งสองสาม กะโหลกธรรมดา อืม ไม่มี เอส ซี พี โหดๆออกมาบ้างเลยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยมาตรงนี้ทีไรเจอแต่ไอตัวนี้นี่แหละน่ารำคาญเสียงมันชิบหาย รีบไปไม่อยากเห็นตูดเองป้า รีบขึ้นไป อย่า ดัดตัว เป็นเที่ยอะไรเนี่ย เกือบเกือบ อันนี้แว่นตา ทำอะไรเนี่ย โอ้ เป็น เป็นแค่ตัวดำๆเฉยๆ เอส ซี พี สามพัน ภาพอะไรไม่รู้ ปลาไหลยักษ์เหรอฮะ คิดว่าปลาไหลแล้วคิดว่าปลาไหลยักษ์แล้วเก่งนักเหรอเออ เออเออเออไม่ยุ่งไม่ยุ่งนะครับพี่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง โอ้ อืม เกลียดเสียงมัน อืม เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ไม่มีคนมาด้วยเลยอ่ะหลอน เอส ซี พี หลุดคอกแล้วเหรอ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก เมื่อกี้มันก็มี เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก อยู่ตรงนี้อีกนะ What the fuck อันนี้อะไรเนี่ย เอส ซี พี สองศูนย์ห้า ไฟฉายธรรมดา ตาย มีคนเดียวนี่นะ
Attention.
มีคนเดียวถ่ายได้สองอันได้ไง
Report to administration's office immediately.
อันนี้อะไร เอส ซีพี
All personnel
หก แปดสอง
report to immediately.
โอ้ แต่ฉันทนทานกว่าแก ดู น้ำกรด อ้าเกลียดเสียงแล้ว อืม ไม่แกล้งนะแกล้งนะ ไป ไปจัดการคนที่มองหน้าเอง เออไปไป อยู่ไหนไปฆ่ามัน อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไหนไปฆ่ามันไปฆ่ามัน อันนี้อะไร อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เห็น เอส ซี พี หลุดคอก แต่ผมไม่ได้ทำ แต่ขอ หน่อยนะ แต่ถ้า หน่วย เอส ซี พี จริงๆนี่ น่าจะ ฆ่าคนตายแล้วมั้ง ฆ่าไปแล้วเนี่ย
Administration's office
อันนี้อะไร อ๋อ เอส ซี พี ไฟฟ้าช็อต <laughs> เย็น ปิด เอส ซี พี ฉลาม มันก็เป็นแค่ฉลามธรรมดาตัวหนึ่งนี่นะ ก็ไม่บอก อีกว่ามันเป็น เอส ซี พี หมายเลขอะไร ขอเล่นกับไอ้ เอส ซี พี นี่หน่อยละกัน ครับครับครับอย่าเปิดประตูนะ อย่าเปิดประตูนะ ขอร้อง ขอร้อง โอเค โอเค นี่เอาโล่มาป้องกัน แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อืม ไอ้เจ้าคาทูลู มีชั้นสองชั้นสาม เจอแล้ว
Remember, security is the first step towards a safe work environment.
เอส ซี พี ทั้งหมด
Stay vigilant. Attention. Doctor Maynard. Report to Administration's office immediately.
กดกดทุกอย่างแล้ว เฮ้ย โอ้ย ก็หลัง ก็หลังคานกับเสียงลูกเองเนี่ย บายบาย บายบายครับทุกคน เออ โอ้ย เสียเสียงเองบายบาย